สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พวกเราก็มาถึงแล้วนะคะ Dead Sea นะคะ นี่คือประตูทางเข้านะคะ เขียนว่า Sea Gate นะคะ รีสอร์ทนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ รถรถของพวกเรานะคะทุกคน คือระหว่างทางที่มาจาก Red Sea นะคะ มาถึง Dead Sea นะคะ คือภูเขาสวยมากระหว่างทางนะคะทุกคน แล้วก็ อีกฝั่งนึงก็เป็นทะเลนะคะ ที่ขับมาจนถึงทะเลนะ อีกฝั่งนึงเป็นทะเลอีกฝั่งนึงเป็นภูเขา Get to the bus Get to get into the bus อ่ะ ขึ้นขึ้นรถบัสนะ เอารถบัสมารับ อืม Hello.
Hello.
How are you?
Oh my God.
เออ nice to meet you, my dear. <laughs> เออ go how far far how long Driver โอเคค่ะพี่น้องขึ้นรถบัสไปเนาะค่ะ พี่น้องจ้ะนี่คือโชเฟอร์ <laughs> นั่งข้างโชเฟอร์เพราะว่าจะถ่ายวิดีโอ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดู ค่ะ จาก gate นะคะเอ่อโชเฟอร์จะพานั่งรถไปตรงไหน เดี๋ยวไปกันค่ะ
Driver وين؟ الباص هذا الجماعة.
พี่น้อง ไปกันค่ะ โอ้ดีจังเลย ได้นั่งรถลงไป คนคนเดินก็มีนะพวกคนหนุ่ม
แค่ตรงนี้เดิน แต่ว่าเดี๋ยว
ตรงนี้โอ้มันดอก ดอกเหลืองๆเนี่ย เหมือนดอกไอ้บ้านเราเลยดอกอะไรอ่ะ
Yes, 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 yes.
นี่
هذا معقول؟ هذا معقول؟
นี่ Dead Sea นะทุกคน Welcome to Dead Sea ว้าว เออ Hello Hello Dead Sea We come to visit you. Oh, beautiful. ว้าวลุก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 เดี๋ยวจะไปว่ายน้ำนะทุกคนนะ ไปพาไปว่ายน้ำ Dead Sea ค่ะ
تفضلوا.
ว้าว thank you อาลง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 สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead Sea นะคะ นี่คือป้ายนะคะ ป้าย warning นะคะ ค่ะ พวกเรามาถึงแล้วพวกเราก็จะไปว่ายน้ำนะคะ แต่ไม่รู้จะว่ายได้หรือเปล่านะคะ Dead Sea ก็แบบเป็นทะเลที่แบบเค็มมาก ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่นะคะ เพราะว่าปลาอะไรเงี้ยเขาก็ตายนะคะ ค่ะ ถ่ายบรรยากาศนะคะชายหาดชายหาดให้ให้ให้ชมนะคะ ทุกคนอาพอรถเรามาจอดนะคะ เราก็เดินไปแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ตรงตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อสระว่ายน้ำนะคะนี่ค่ะสระว่ายน้ำแล้วก็มี มีออฟฟิศเนาะนะคะมีบาร์ มีบาร์มีออฟฟิศ มีห้องห้องน้ำห้องเปลี่ยน เปลี่ยนเสื้อผ้าอันนี้สามารถล้างตัวตรงนี้ได้นะคะทุกคน พระอาทิตย์ก็อยู่ด้านนู้นอ่ะกำลัง ตอนนี้ช่วงช่วงบ่าย ค่ะ มาค่ะจะพาไปสัมผัส ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อแล้วนะ เอ่อ อาจจะอาจจะไม่ว่ายแต่ว่า จะไปลงลง สัมผัสน้ำดูนะคะ คนก็ไม่เยอะ จะไปชิมน้ำ เดี๋ยววางกระเป๋าเราไว้ก่อน โอ้เก่งมากเลย โอ้ตรงนี้นะทุกคน มันเป็นในนี่เลยอ่ะ มันเป็นเหมือนในอะไรนะ ไออะไรนะเกลือเป็นเกลือเลยนะ เค็มยังเป็นเกลือเลยนะเนี่ย นี่ โอ้โห มาคือเก่งแท้นั่น
ลงไปก็ลอยแล้ว
เก่งไปเก่งมากเลยหนาวไหม
นานหรอกแม่เอามากกว่าสองชั่วโมง
โอ้
แค่ห้านาทีก็เหลือแล้วให้หน่อย
เอาเอามา โอ้ตายแล้ว sexy woman
เอาแล้ว
ไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะถ่ายให้ ถ่ายแล้วส่งให้เหรอ
ถ่ายรูปนะ
ได้จะเอาแป๊บนึงนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวชมแป๊บนึงเดี๋ยว ผู้ชมเดี๋ยวถ่ายรูปให้เพื่อนก่อนนะ โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ทุกคนคะนี้คือ swimming pool นะคะ ตรง Dead Sea นะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นร้านอาหาร สวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะสัมผัสน้ำดูว่ามันอุ่น เย็นแค่ไหน อ๋อไม่ไม่เย็นมากไม่ร้อนมากไม่อุ่นมากก็พอพอว่ายได้นะคะ ถ้าไม่ว่ายตรงนี้ก็ไปว่ายตรงทะเล บรรยากาศดีมากๆค่ะ จะมีที่นั่งเนาะที่นั่งที่นอน โอ้ นี่ ลองนั่งดูนิดหนึ่ง นี่พระอาทิตย์นี่ คล้อยต่ำลง ตอนนี้ตอนนี้กี่โมงนะคะ ตอนสี่ครึ่งแล้วนะ ค่ะพวกเราเพิ่งจะว่ายน้ำเสร็จนะคะก็ ใกล้จะได้เวลาเดินทางกลับแล้วค่ะ วันนี้สนุกมากอย่าลืมมาเที่ยวนะคะ ลืมมาเที่ยวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ค่ะ โอ้เพื่อนเพื่อนยังอาบน้ำยังไม่เสร็จเลยนะนุ่น มีพ่อโคลนนะคะ มีพ่อโคลนด้วยบริการพ่อโคลนแล้วก็อาบน้ำ เอ่อ น้ำเค็มนะคะ Dead Sea นะคะ เค็มมาก เค็มจนแบบเป็นเกลือแหละ ตรงตามชายฝั่งของเขาอ่ะ เป็นเกลือเลยเป็นก้อนเลยมันเค็มมากจนแบบสิ่งมีชีวิตในในน้ำมันก็ก็ไม่อยู่แล้วค่ะ เขาก็จะหนีไปหาอาศัยกินที่อื่นนะคะ เขาถึงเรียกว่า Dead Sea นะคะ ค่ะ ที่นี่จอร์แดนนะคะ ทุกคน อย่าลืมมาเที่ยวนะคะ สวยมากๆค่ะ ทุกคน ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย หมุนให้ดูอีกรอบนึงสวยมาก นู่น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  เพื่อนๆได้มาพักผ่อนที่ holiday เนาะ ที่อียิปต์แล้วก็จอร์แดน คือแบบดีมากเลยค่ะ มีสถานที่สำคัญสำคัญ ได้ไปเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็ทานอาหารอร่อยอร่อยนะคะ ที่อียิปต์แล้วก็จอร์แดน เป็น holiday ที่แบบคุ้มค่ามากๆ อย่าลืมมาเที่ยวนะคะทุกคน พวกเรามากับบริษัท อ่า Quality Express นะคะ จะมีไกด์ทั้งไกด์ไทยแล้วก็ไกด์ท้องถิ่นนะคะ อธิบาย detail ต่างๆ ของสถานที่ต่างๆนะคะ ให้พวกเราได้ ไปเที่ยวแล้วก็รู้ข้อมูลนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่นี่ Dead Sea ค่ะ อย่าลืมมาว่ายน้ำนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก ทุกคนคะ ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะเดินทางกลับนะคะ ทุกคน Say goodbye to Dead Sea นะคะ สวยงามมากค่ะ จอร์แดนค่ะ ตอนนี้เวลาห้าอ่าสี่โมงครึ่งนะคะ ก็จะเดินทางกลับไป ที่รถบัส รถบัสจะพาพวกเรานะคะ ไปที่สนามบินนะคะ วันสุดท้ายวันนี้ก็คือวันที่สิบ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ค่ะ เดินทางกลับถึงกรุงเทพมหานครก็ประมาณ วันที่สิบเอ็ด ช่วงบ่ายประมาณสี่โมงเย็นนะคะ ขอขอบคุณ ขอบ ทุกทุกท่านในในการร่วมเดินทางนะคะ ทั้งบริษัท ที่เมืองไทยแล้วก็บริษัทที่ ต่างประเทศนะคะ ที่ ดูแลพวกเรานะคะพาพวกเราไปเที่ยว สนุกสนานทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะคะ ก็มีความ ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งค่ะ คือสนุกมากนะคะ แล้วก็อาหารประทับใจผู้คนประทับใจสุภาพนะคะ สถานที่ต่างๆ สวยงามมากๆค่ะ พวกเรามีความสุขมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ มาเที่ยวจอร์แดนนะคะทุกคน เห็นพระอาทิตย์สวยไหม